สวัสดีค่ะ พบกับพัดนะคะ และช่องพัด Car Channel ค่ะ วันนี้นะคะ พัดพามาชมนิสสัน Almera หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ค่ะ ตัวนี้เป็นตัว VL นะคะ ราคา หกแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สำหรับสีขาวมุกนะคะ มีค่าสีเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับชุดแต่ง Lumga สุดฮิตของเราเลยค่ะ เดี๋ยวพัดพาไปชมรอบๆคันนะคะว่า Almera ของเรานะคะ ใส่ชุดแต่ง Lumga แล้วจะสวยดุขนาดไหนค่ะ มาเริ่มกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ สเกิร์ตหน้าของเราค่ะ ก็จะเป็นสีดำเงาตัดด้วยสีขาวมุกสวยๆแบบนี้นะคะ ตรงช่องไฟตัดหมอกเราก็จะตัดด้วยสีดำเงาเช่นกันค่ะ ส่วนล้อนะคะ ก็ยังเป็นล้อเดิมๆจากโรงงานค่ะ เรานำไปปัดเงาให้เป็นสีทูโทนนะคะ เพื่อให้รถของเราดูโดดเด่นยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับลูกค้าพัดนะคะ พัดก็จะติดตั้งเป็นกันสาดให้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสเกิร์ตหลังกันนะคะ สเกิร์ตหลังนะคะ ก็จะเป็นสีดำเงาค่ะ ตัดด้วยสีขาวมุกนะคะ สำหรับชุดแต่ง Lumga นะคะ สามารถเลือกได้นะคะว่าต้องการเป็นท่อหลอกสามท่อนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าลูกค้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ท่อหลอกก็ได้ค่ะ ส่วนสปอยเลอร์ค่ะ ก็จะเป็นสปอยเลอร์แบบแนบนะคะ มาในสีดำเงาค่ะ เพื่อให้เข้ากับสเกิร์ตรอบคันของเรานะคะ ส่วนสเกิร์ตด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นสีดำเงาตัดด้วยสีขาวค่ะ ด้านข้างก็จะมีตัวอักษร Lumga นะคะ อยู่ใต้กระจกมองข้างค่ะ สำหรับลูกค้าพัดนะคะ พัดก็จะติดตั้งเป็นฟิล์มเกรดเซรามิก high cool นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้ค่ะ สำหรับรถ Almera คันนี้นะคะ ลูกค้าสามารถใช้เงินดาวน์เริ่มต้นเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมรับชุดแต่งสวยๆ Lumga แบบนี้ไปเลยนะคะ หรือหากชอบชุดแต่งชุดไหนนะคะ สามารถไปดูคลิปย้อนหลังของพัดได้ค่ะ และโทรมาปรึกษาพูดคุยกับพัดได้นะคะ ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ สี่ หก เก้า สอง ค่ะ สำหรับคลิปนี้พัดขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ